นี่คือด้านบนของปราสาทตาแก้วนะคะท่านผู้ชมคะ ดิฉันขึ้นมากับ คุณพี่ผู้หญิงที่มาจากฝรั่งเศส แกจูงมือดิฉันขึ้นมาบอกว่าไม่ต้องกลัว เดี๋ยวฉันขึ้นไปเป็นเพื่อนคุณ มันยิ่งใหญ่มากคุณต้องขึ้นไปให้ได้คุณต้องไปอธิษฐานที่นั่น นี่คือปราสาทตาแก้วนะคะคิดดูว่าการวางหินของมนุษย์เนี่ยในสมัยนั้นยุคนั้นสมัยนั้นทำไมเขาถึงวางได้ ทั้งที่มันเป็นการวางที่สูงแล้วก็ใหญ่แล้วก็ใหญ่โตมากนะคะ แล้วมันอยู่มาเป็นนับพันพันปี นับเป็นพันปีนะคะ เป็นฝีมือของมนุษย์ที่สรรสร้างขึ้นมาว่าจะต้องใช้แรงมนุษย์เนี่ยเท่าไหร่ ใช้พระราชทรัพย์เนี่ยเท่าไหร่ ใช้ ช้างม้าเท่าไหร่นะคะ แล้วก็การสร้างขึ้นมาเพื่อถวายแด่เทพเจ้าเนี่ย เป็นการสรรสร้างที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ เป็นอำนาจสูงสุดนะคะดังนั้น เมื่อสิ่งเหล่านี้ผ่านไปเด็กยุคหนึ่งผู้คนได้ล้มตายจากโลกนี้ไปสิ่งเหล่านี้จึงกลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรมและกลายเป็นมรดกทาง แหล่งท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ประวัติศาสตร์ศาสนาปรัชญา นะคะอิทธิพลบทบาท แล้วก็อำนาจด้วยเช่นเดียวกัน ค่ะนี่คือปราสาทตาแก้ว นะคะ เห็นไหมคะ ว่าเขาต้องใช้หินกี่สิบล้านก้อนกี่ร้อยล้านก้อนนะคะในการสรรสร้างขึ้นมา เพื่อจะได้เป็นปราสาทแบบนี้เกิดขึ้นเพียงแค่ในประเทศไทยเราเนี่ยมีแค่ปราสาทหลังนี้หลังเดียวก็โอ้ยดีใจจนนะคะ ดีใจจนแต่นี่โหหลังใหญ่เลย เป็นพีระมิดแบบหลังใหญ่เลย นะคะ นี่คือมนุษย์ในยุคโบราณนะคะท่านผู้ชมคะ นะคะ นั่น คุณพี่ฝรั่งเขายังขึ้นไปข้างบนได้ทำไมเราจะขึ้นไปไม่ได้ ใช่ไหม เราต้องสู้นะคะ